สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sai Society ครับผม วันนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวของเล่นนะครับผมของเล่นอยู่ในตู้นะ <laughs> นี่เลยครับ วันนี้ผมก็จะมา ทาสีกำแพงตรงนี้นะครับผมพอดีว่าไอ้กำแพงตรงเนี้ยครับ ผมแปะเป็นวอลเปเปอร์ไว้นะครับผมแล้วทีนี้วอลเปเปอร์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนสติกเกอร์ใช่ไหมมันจะเป็นกาวนะครับผม มันก็พออายุมันผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆนะครับกาวมันก็จะเสื่อมครับแล้วมันก็จะลอกผมก็เลยแบบเออไหนๆมันก็ลอกแล้วก็เลยแกะออกหมดเลยนะครับผม ก็เลยจะแบบว่าเออทาสีไปเลยดีกว่านะครับผมวันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการทาสีแบบง่ายๆนะครับผมผมก็ใช้สีฟ้าตัวนี้นะ อ่า แล้วก็อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็มีสี สีก็มีหลายประเภทนะครับผมจะเป็นสีพวกสีทาภายนอกภายในสีน้ำสีสูตรน้ำมันอะไรเราก็ต้องถามพนักงานขายดีๆนะครับว่าผมต้องการทาสีห้องนะครับใช้สีแบบไหนดีนะครับผมเดี๋ยวพนักงานเขาก็จะแนะนำให้เราเองนะครับอุปกรณ์ต่อไป ก็จะมีลูกกลิ้งนะครับเอาไว้ทาแบบนี้ อ่า แล้วก็ แปรงนะครับผมนี่อันนี้ผมเพิ่งซื้อมาเลยนะครับ แปรงนี้ทำไมต้องใช้แปรงเล็กด้วยนะครับแปรงเล็กผมจะเอาไว้แบบว่าเก็บรายละเอียดตรงขอบนะครับผมตามขอบผนังนะครับขอบกำแพงอะไรอย่างนี้ก็ใช้แปรงตัวเล็กนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น กระมังครับผมกระมังอะไรก็ได้ เอาไว้เทสีลงไปนะครับแล้วก็ เอาแปรงจุ่มๆแล้วก็ทานะครับผม ต่อไปเป็น ผ้าใบครับผมผ้าใบก็เอามาปูนะครับปูที่พื้นนะกันสีมันหยดใส่พื้นนะครับผมมันจะได้ไม่เลอะพื้นนะครับ ต่อไปก็เก้าอี้ นะครับเก้าอี้ก็เอาแบบที่มันแข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะครับผม เอาไว้ปีนขึ้นที่สูงนะครับอย่าใช้เก้าอี้แบบมีล้อนะครับแบบนั้นมันจะลื่นนะครับแล้วก็จะอันตรายด้วยนะครับผมโอเคเรามาดูวิธีการทาสีกันเลยนะครับโอเคนะครับก่อนทาสีเราก็ต้องมากวนสีกันก่อนนะครับ จะเห็นว่ามันจะใสๆนะครับผมเพราะว่าสีมันตกตะกอนนะครับ แล้วก็กวนสีให้มันเข้ากันครับ นี่ กวนไปเรื่อยๆนะครับจนเรารู้สึกว่า สีเนี่ยมันเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผม ถึงจะเริ่มทาได้นะครับผมใช้อะไรคนก็ได้ครับอย่างวันนี้ผมก็จะใช้เป็น ท่อ พี วี ซี ยาวๆนะครับผมแล้วก็ คนไปเรื่อยๆครับโอเคครับผมตอนนี้สีมันก็เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับผมพร้อมใช้งานครับโอเคครับพอกวนสีจนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมก็จะเทใส่กระมังนะครับผม ไม่ต้องเทหมดนะครับ เทพอที่เราใช้นะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่เลยครับ สีเนื้อค่อนข้างเนียนนะครับ โอเคครับผม ก่อนทาสีผมก็จะปูผ้าใบแบบนี้เลยนะครับผม เพื่อไม่ให้สีมันหยดลงมาเลอะพื้นนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ทาสีไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จะเหลือตรงนู้นนะครับ หลังตู้ของเล่น อันนั้นยังไม่ได้ทานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องขยับตู้ของเล่นออกมาก่อนนะครับผม อันนี้ก็ตามนี้เลยครับ ก็เหลือตรงนู้นอีกหน่อยนึง เดี๋ยวผมจะเอาสีตรงนี้ให้มันแห้งก่อนนะครับผม แล้วพอตรงนี้มันแห้งปุ๊บก็จะไปทาตรงนู้นต่อนะครับ บอกตรงๆครับทาสีไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เหนื่อยเอาเรื่องเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอสีแห้งก่อนนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็เลื่อนตู้ออกจาก ผนังตรงนี้ออกมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะทาสีตรงนี้ที่เหลือนะครับผม แล้วก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ โอเคครับผม เหนื่อยมาก กับการทาสี โอเคเรามาดูภาพโดยรวมกันก่อนนะครับ นี่ สีฟ้าสวยงามครับผม ชึบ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 ประมาณนี้ครับ สำหรับการทาสีนะครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ รอสีแห้งครับผม สีก็เรียบเนียนดีนะครับผม ไม่มีปัญหา ไม่มีแบบว่าสีเป็นก้อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เหนื่อยมาก โอ้ย โอเคเรามาดู โอเคครับเดี๋ยว เรามาดูตอนสีแห้งกันนะครับประมาณสามสิบนาทีครับผม โอเคครับผมหลังจากทาสีผนังเสร็จแล้วนะครับผมจะสังเกตว่าสีนะครับยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับผมนี่ ผมยังใช้ไม่ถึงครึ่งเลยนะครับก็ทาสี ผนังนะครับความสูงสองเมตรห้าสิบแล้วก็ความยาวประมาณสามเมตรนะครับได้สบายๆเลยนะครับผม สำหรับ สีกระป๋องไซส์กลางนะครับโอเคครับผมสำหรับตอนนี้ก็ผ่านไปสามสิบนาทีเรียบร้อยแล้วนะครับสีแห้งแล้วนะนี่ นะครับสีแห้งแล้ว ส่วนเรื่องกลิ่นนะครับ สียี่ห้อนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับผม มีนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมก็พรุ่งนี้เช้านะครับก็น่าจะเข้าอยู่ได้แล้วนะครับสำหรับห้องนี้นะ น่าจะไม่มีกลิ่นแล้วแหละ นี่เลยครับตามนี้เลย สำหรับเฉดสีมันก็สีฟ้าสดใสดีนะครับผม นี่ ชึบๆประมาณนี้ครับผม โอเคครับก็วันนี้ก็จบการทาสีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เหนื่อยมากจริงๆครับไม่คิดว่าการทาสีนะครับจะเหนื่อยขนาดนี้โอเคครับคลิปหน้าจะไว้เจอกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม